สวัสดีครับ มาพูดคุยถึงเรื่องการปลูกทุเรียนกันต่อนะครับ สำหรับเกษตรมือใหม่ ใครที่คิดอยากจะปลูกทุเรียน ผมก็อยากจะขอแนะนำด้วยนะครับ ว่า สำคัญที่สุด ก็คือการวางท่อ และที่สองก็คือ การ ดูแลการ บังลมครับต้องบอกว่าการป้องกันในด้าน ลมที่ฝั่งไหนมาแรงๆคิดว่า ฝั่งไหนที่ลมมาหนักมาแรงต้องดูดีๆครับ ไม่งั้นก็ต้องมีบังให้รอบทิศ เพราะว่าผมได้เจอมากับตัวเองครับจึงรู้ เมื่อปลายปี 65 พ.ศ. 2565 นี้นะครับที่ผ่านมา ได้เจอปัญหาครับเพราะว่าเกษตรมือใหม่ พอรู้ปัญหา ก็ เตรียมจะแก้ครับต้องบอกว่าเตรียมจะแก้ <laughs> เพราะว่าผมเพิ่งไปซื้อต้นพันธุ์ เพิ่งไปซื้อ ต้นมะม่วง มาเพื่อ ปลูก ป้องกันลมครับแต่ผมว่ากว่าจะโตได้ ทุเรียนผมต้องใส่ต้องยับอีกแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ว ปลายปีนี้ผมว่าจะต้องใช้สเลนไปก่อน แล้วก็จะเอามะม่วงไปปลูก เสริมมาด้วย เพราะต้นมะม่วงนี้ช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันครับ ช่วยได้เยอะเพราะว่า ผมได้ปลูกอยู่ ส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่รอบนะครับไม่รอบ ทีนี้เห็นมันต้านลมได้ดี ผมก็เลยซื้อมาเสริมอีก นี่แหละครับปัญหาเกษตรมือใหม่ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ อันไหนที่ดีอันไหนที่ไม่ดีผมก็จะบอก สำหรับในช่องของผมผมจะเน้น ปฏิบัติครับถ้าดีผมก็จะ แชร์ต่อเพื่อนๆให้ได้ ไปทำกันครับ จะได้ไม่ต้องเจ็บตัว จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ลุยได้เลยครับ ถ้าทำตามผมได้นี่ผมว่าโอกาส ประสบความสำเร็จเยอะครับเพราะว่าผมเจ็บตัวมาก่อนผมจึงกล้าพูดแบบนี้ การวางท่อก็เหมือนกันครับ ถ้า เรา วางท่อเมนเล็ก ถ้าเกิดปลูกเยอะปลูกในจำนวนเยอะเราต้องวางท่อเมนให้มัน ไซส์ใหญ่หน่อยครับเพราะว่า เวลาน้ำมัน ส่งมันจะได้ พุ่งแรง พอต้นทุเรียนโตเต็มที่นี่ทุเรียนมันจะกินน้ำเยอะครับ ผมว่าทุเรียนกินน้ำเยอะ บางคนก็บอกว่าทุเรียน เป็นทุเรียนเขาบอกว่ากินน้ำ เขาบอกกินน้ำไม่ค่อยเยอะ ผมไม่เชื่อหรอกครับ ทุเรียนนี่ขาดน้ำไม่ได้เลยครับ ขาดไม่ได้ ถ้าขาดอย่างแรกเลยคือการชะงักการเจริญเติบโต ถ้าขาดนานก็มีถึงกับตายเลยครับถ้าขาดอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ต้องฟื้นตัวใหม่เลยครับต้อง ดูแลเขาใหม่ต้องปรับปรุงใหม่ ถ้าเลยหนึ่งอาทิตย์ก็ล่อแร่แล้ว <laughs> เตรียมไปแล้ว เพราะฉะนั้นต้นทุเรียนถ้าเกิดต้นโตต้น โตแล้วต้อง ใส่สปริงเกอร์ให้เขา อย่างดีครับ ผมว่า แต่ของผมยังไม่โตขนาดนั้นครับเพราะว่าผมเพิ่งปลูกได้2 ปีกว่าๆแต่บางต้นผมก็ใส่เป็น ท่อสปริงเกอร์สองด้านนะครับซ้ายด้านซ้ายกับด้านขวา เป็นท่อ3 ทาง แต่ว่า ผมใส่ มันจะมีท่อส่งอันหนึ่งแล้วก็ท่อออกปีกซ้ายขวา เราก็ยกออกซ้ายขวาแล้วก็ใส่ มันก็จะสปริงเกอร์มันก็จะเป็น2 อันแล้วทีนี้ ผมว่าถ้าเกิดปัญหามันก็เกิดน้อยครับมันมีส่วนน้อยถ้าเกิดอันเดียวนี้เอาไม่อยู่แน่นอนถ้าในอนาคต ถ้าใครคิดจะปลูกแบบจำนวนเยอะ ถ้าเป็นเกษตรมือใหม่ก็ต้อง ศึกษาให้ดีครับ ดูดีๆ แล้วจะไม่เสียเวลา จะไม่เสียหลายต่อ ทำทีเดียวให้จบเลยถ้าใครคิดจะปลูกแบบเยอะๆวางท่อเมนดีๆ วางท่อเมนให้มันใหญ่ก่อนได้เปรียบครับได้เปรียบ แล้วค่อยแก้ทีหลังมันก็แก้ง่าย อย่างผมนี่ท่อเมนเล็ก เหนื่อยหนักครับต้องไป แก้งานอีกครับมือใหม่เกษตรมือใหม่ แต่ก็ช่วงนี้ก็พอใช้ได้อยู่ครับดีอยู่ แต่สำหรับลมนี่นะครับ เพิ่ง เอามะม่วงไปปลูก ว่าจะเอาไปปลูกเช้านี้แหละครับ เพิ่งซื้อมา เมื่อเช้า ก็จะเดี๋ยวก็จะออกไปปลูกครับ เอามาแซมอีก 4 ต้นสำหรับต้นมะม่วง มันเป็นล็อกของ ซอยทางทิศ อยู่ด้านข้างทางทิศตะวันออกพอดีเลยเป็นจังหวะลมเข้าพอดีเลย แต่ผมก็วางแผนว่าวางแผนได้ดีแล้วแต่ยังดีไม่พอครับยังดีไม่พอ ผมได้ปลูกต้น มะพร้าว โซนด้านข้างๆด้านใน และด้านข้างอีกร่องหนึ่งครับก็มะพร้าวอีก แล้วก็มีต้นส้มโออีก3ต้น แต่ว่า มันเป็นให้ไม่ได้เพราะว่ามัน อยู่ด้านข้างทีนี้ แมงกวนมากเลยแมงกินใบกินอะไรหมดนะครับกินใบเป็นเชื้อรา โตไม่ได้เลยกินหมดเลย ทีนี้ผมว่าจะเอามะม่วงไปเสริม เอามะม่วงไปเสริม4ต้นก็น่าจะโอเคแล้วครับน่าจะผ่าน แต่ว่าปีนี้ผมว่าจะเอาสแลนไปช่วยก่อนครับว่าจะเอาสแลนไปช่วยก่อน เพราะว่ามะม่วงกว่าจะโตนี่ก็หลายปีครับ อย่างน้อยต้องมี3ปี2ปี3ปีครับ ปี2ปีนี่ยังไม่เป็นทรงพุ่มนะครับมะม่วงมันต้องประมาณ 3-4 ปีนู่น ครับไปดูกันครับ ที่ผมเจอปัญหา มาดูกันที่ผมเจอปัญหาตรงนี้ครับ ก็คือลมครับ ลมมันจะพัด ใส่ ทรงพุ่มตรงต้นทุเรียนนี่แหละครับ ทำให้ใบเสีย ทำให้ใบมีปัญหา ลมจะมาหนักมาแรงมากมาทางด้านทางทิศตะวันออกเนี่ยครับมันจะพัดเข้าในด้านนี้แหละครับ ทำให้ต้นทุเรียนของผมเสียหาย เสียหายเยอะเลยครับ แบบ ใบนี่ แบบ หลุดร่วงแบบขาด <laughs> เละหมดครับ ข้างหนึ่ง ด้านหนึ่งพอด้านอีกด้านหนึ่งมันก็โตสวย นี่มาดูที่ผมบอกว่ามีปัญหามันจะเป็นช่องโหว่ตรงนี้ครับ ถามว่าผม มีการวางแผนไหม มีครับผมวางแผนได้ดีครับ แต่ว่ามันไม่เป็นไปตามแผนครับ นั่นแหละครับมี ต้นส้มโอ อยู่3ต้น4ต้นนู่นนะครับ1 2 3และก็4ตรงนั้นนะครับบังอยู่ ยัง มัน พอมันแตก ใบมาทีนี้แมงก็กวนกินหมดครับ กินหมด ทำให้ไม่เป็นทรงพุ่ม ผมก็เลย เอามะม่วงมาปลูกแล้วครับนั่น ปลูกไปแล้ว ได้4ต้นแต่ก็ยังไม่พอครับยังขาดอยู่อีก2ต้น ว่าจะใส่ตรงนั้นนะครับยังไม่ได้ปลูกนะครับถุงขาวๆนั้นถุงปุ๋ยครับเพื่อเตรียม เอาปุ๋ยมาไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อต้นพันธุ์มา แล้วก็จะตัดแต่งตรงนี้แล้วก็ จะปลูกตรงนี้อีกต้นหนึ่ง ส่วนในด้านนู้นก็ไม่มีปัญหาครับด้านอีกด้านหนึ่งเพราะว่า เห็นไหมครับ ต้นมะม่วงมีทรงพุ่มที่ทึบ ใบมันจะหนา เวลาลมพัดมาก็มันจะช่วยต้านลมได้ดี ส่วนมากเขาจะเอาต้นสนกันครับ ส่วนมาก เขาจะเน้นเอาต้นสนมาเป็นเกราะกำบัง แต่ผมจะเน้นผลไม้ที่กินได้ครับ <laughs> ต้องกินได้เท่านั้น ผมถึงจะปลูก โดยเฉพาะในสวนของผมนี้ กล้าพูดเลยครับ 10 กว่าไร่นี้ กินได้ เกือบทั้งหมดครับ เกือบทั้งหมด ผมปลูกต้นไม้ที่กินไม่ได้ มีอยู่ต้นเดียวที่ผมมีอยู่สิ่งเดียวที่ผมปลูกครับ นั่นก็คือต้นสักครับ เป็นไม้สักทอง อยู่เชิงด้านข้างฝั่งนู้นครับ นู่น นอกนั้น ในสวนนี้ กินได้ทั้งหมดครับ <laughs> จะเน้นผลไม้เป็นหลักครับในสวน แปลงเกษตรของผม นี่แหละครับ เกษตรผสมผสาน ก็จะค่อยๆ คิดหาวิธีทำไปเรื่อยๆครับ เมื่อมันพอเรารู้ปัญหาเราก็ต้องแก้ แต่อาจจะช้าไปหน่อย ความรู้สึกช้าไปหน่อย <laughs> ส่วนตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ที่ว่างอยู่ปีหน้า ผมก็จะเอาสแลนมาบังป้องกันไว้ก่อน ต้านลมไว้ก่อน เพื่อช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ กว่าต้นมะม่วงนี้จะโตได้ก็ใช้เวลานานครับ ไม่ 3 ปี 4 ปีนู่นนะครับ กว่าจะเป็นทรงพุ่มสวย ก็ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้น ใครที่จะคิดจะปลูกทุเรียน ก็ต้องวางแผนให้ดีครับ มีการวางแผนและจัดการให้ได้ ไม่งั้นปัญหาใหญ่ปัญหาหนักแน่นอนครับ ช่วงหน้าหนาวมานี่ โอ้โห ลมนี่จัดหนักจัดเต็มแล้วครับ <laughs> แล้วข้อที่สองก็คือปัญหาเรื่องระบบน้ำของผมครับ นี่เกษตรมือใหม่ ขอแนะนำ ผมใส่ท่อเมนครับ เป็นท่อเล็ก แต่ผมได้ซื้อมาเตรียมไว้แล้วครับ นั่นครับ ผมจะใช้ไซส์ใหญ่หน่อย จะมาเปลี่ยน แต่ยังไม่มีเวลาได้จัดการสักทีครับนี่ เอามาแล้วครับ ตรงนี้มันเป็นท่อเมนยาวไปถึงนู้นครับ แล้วก็ส่งเข้าร่อง เข้าร่องเป็นแนวยาวไปนู่นครับ ไกลแล้วครับ ไปถึงหน้ากระท่อมนู่นแหละ ก็นี่แหละครับเกษตรมือใหม่ พอเจอปัญหา ก็ต้องแก้ แก้ พอเราวางแผนไม่ดีแล้ว ทีนี้พอมาแก้มันก็เหนื่อยครับ <laughs> เพราะมันอยู่ลึก อยู่ตื้นไม่ได้ครับ ใครคิดจะปลูกทุเรียนต้องกลบด้วยนะครับ ไม่งั้นตัดหญ้าตัดอะไรไปนี่โดนนี่ โอ้ย เหนื่อยหนักกว่าเดิมอีก ต้องกลบนะครับ <laughs> เอา ตอนที่ผม <laughs> วางท่อ โอ้ เหนื่อยครับ เพราะว่าตอนแรกผมแค่ปลูก เอาให้มันรอด ทำยังไงก็ได้ขอให้แค่มันรอด ผมยอมเหนื่อย เพราะว่ากลัวมันปลูกไม่เป็น ปลูกไม่ได้ ผมก็เลย <laughs> เอา ลองดูอย่างนี้ก่อน ลองดูอย่างนี้ไปก่อน แต่มันก็รอดให้ผม พอรอดปุ๊บทีนี้ก็ผมก็เอารถไถ ไอ้รถไถเดินตามนี่แหละครับ ไถตามร่อง นี่ตรงนี้ครับ ตามร่องนี่แหละครับ เนี่ยตามร่องนี้ ยาวไปนู่นครับ ยาวไปนู่น ไปถึงหน้ากระท่อม แล้วก็เอาจอบขุดอีกทีนะครับ ไม่ใช่ไถแล้วมันจะร่องสวยเลยนะครับ ร่องสวยเลยไม่สวยครับ เพราะว่ามันแคบไปนิดหนึ่ง ผมก็ไถ พอไถได้ เอาท่อมาวาง วางเสร็จแล้วก็ต้องเดินกลบครับ <laughs> แต่ละแถวเหนื่อยครับ หลายวันเลยแหละ ทำคนเดียวครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ค่อยๆทำไป เพราะว่าผมจะดูแลด้วยตัวเองทุกอย่างทุกขั้นตอน คนเรามันต้องรู้ปัญหาแล้วก็ต้อง <laughs> จัดการแก้ไขไป เหนื่อยหน่อยไม่เป็นไร สนุกดีครับ สนุกดี ถามว่าเหนื่อย เหนื่อย แต่ว่าผมว่ามันสนุกดีครับ มันคือความท้าทาย มันคือบททดสอบ ว่าเราจะทำได้ไหม จะทำได้สำเร็จหรือเปล่า ติดตามกันนะครับ ผมก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูอยู่เรื่อยๆ เกี่ยวกับต้นทุเรียน ผมปลูกต้นไม้หลายอย่าง แต่วันนี้จะมาถ่ายให้ดูต้นทุเรียนก่อน มีหลายต้น มีหลายอย่าง หลายชนิดที่ผมปลูกแล้วเจอปัญหา แต่สำหรับต้นทุเรียน เรียนไม่จบครับ เรียนไม่จบ เรียนไม่จบ สำหรับวันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ อยากจะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ